ไอ้ตรงนี้นะฮะมันจะมีที่ยิงด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งเราเนี่ยสามารถยิงได้นะฮะไป
Look.
World สี่ดี กว่าทุกคนโอ้โห
While I know that my time coming up, out of my mind, all my time ain't enough.
โอเค
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them more cause I'm up and I don't even fly lot, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งตอนนี้ครับคนเราอยู่ภายในโกฟุตบอลกันอีกแล้วนะฮะซึ่งรอบนี้นะครับทุกคนเรามีเงินมากกว่า แปดสิบสาม ล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งเป้าหมายของเรานะครับน้องๆคือเราเนี่ยจะทำการปลดล็อก world ใหม่กันนะฮะแต่ว่า world ใหม่ครับทุกคนมีราคาแค่ สิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะคือผมเนี่ยฟาร์มไปนานมากๆเลยนั่นเองนะฮะมันจะเป็นไงน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับน้องๆแต่ก่อนเลยไปเล่นกันครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกระดิ่งช่องเราได้เลยเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอันนี้ทุกคนมันคือหอคอยเว้ยน้องๆซึ่งเราเนี่ยสามารถขึ้นไปกระโดดที่หอคอยได้เลยนั่นเองนะฮะเรามาลองดูกันทุกคนว่ารอบนี้นะฮะลูกบอลเราจะไปถึงหรือเปล่านะฮะน้องๆคิดว่าถึงไหมผมคิดว่าถึงว่ะดูจากทรงแล้ว แล้วก็เป็น New High Score ใหม่ซะด้วยส่วนอันนี้นะครับทุกคนมันจะเป็นเกาะไอซ์แลนด์นะฮะซึ่งเกาะนี้นะทุกคนจะเป็นเกาะส่วนตัวกันนั่นเองนะฮะผมเนี่ยอยากเข้าไปมากๆเลยนะฮะรอบนี้ fail ว่ะน้องๆโอ้โห ให้ตายเลยทุกคนแต่ว่าช่างมันดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการ teleport กลับมานะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะทำการซื้อลูกบอลลูกใหม่กันนั่นเองดูเหมือนกับว่าลูกบอลลูกนี้จะเป็นสมอเรือทุกคนแต่ว่ามัน ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะและตอนนี้นะครับเราไม่มี game pass เลยนั่นเองนะครับน้องๆ <laughs> so sad ว่ะทุกคนโอ้โหไม่มี game pass เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการซื้อ lucky แหละครับน้องๆน้องคิดว่าถ้าเกิดเราซื้อ lucky เนี่ยมันจะ happy มากขนาดไหนเออมันก็มีความเป็นไปได้นะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการซื้อ game pass เรายังไม่ตัดสินใจซื้อกันดีกว่านะครับน้องๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องๆนะฮะไปทำการ enchant ของด้วยดีกว่านะฮะคือตอนนี้ทุกคนภายใน world นี้นะฮะมันมีพื้นที่ทำการ enchant ด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยทำการ enchant ไปแล้วนะครับแต่ว่าอยู่แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นในการ enchant แต่ละครั้งนะครับน้องๆจะใช้อัญมณีสีชมพูนี้นะฮะจำนวน สามหมื่นห้าพัน เลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอู้ ความคมบวกสามทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับน้องๆโอเคถ้างั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดเพิ่มดีกว่าน้องๆคิดว่าเราจะทำการอัปเกรดอะไรดีฮะดูทรงแล้วนะทุกคนเรามีเงินเยอะมากขนาดนี้อัปเกรดอย่างละสิบแล้วกันนะครับน้องๆจะทำการอัปเกรดอันนี้ตีคมนะฮะแล้วก็เป้าหมายนะฮะ รอบนี้ผมบอกเลยนะฮะอยู่โลกนู้นนะฮะยังเตะเข้าโกเลยนะครับน้องๆอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งครับน้องๆไอ้ตรงนี้นะฮะมันจะมีที่ยิงด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งเราเนี่ยสามารถยิงได้นะฮะไป World สี่ดีกว่าทุกคนโอ้โห โอเค นี่ไงทุกคนไอ้วงสีบูที่ผมพูดถึงไปนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในวงนี้เราทำการเตะบอลนะครับน้องๆมันจะได้คูณสองนั่นเองนะฮะถึงไหมทุกคน โอ้ my god ถึงเฉยเลยทุกคนโอ้โห มันเป็น new high score ด้วยนะครับน้องๆทำเป็นเล่นไปนะฮะนี่เตะรอบหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ยทุกคนผมไม่ได้ทราบเลยนะฮะดูดิทุกคนโอ้โห อารมณ์เหมือนกับว่าจะได้รอบละห้าแสนเลยหรือเปล่าทุกคนตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่สิบแปดล้านนะทุกคนเดี๋ยวเราลองดูลูกนี้กันโอ้ ลูกละประมาณแสนกว่าเลยทุกคนโอ้โห ทำเป็นเล่นไปทุกคนผมบอกได้คำเดียวเลยว่าเกมนี้นะฮะเราสามารถฟาร์มกันได้แบบสบายๆเลยนะฮะ <laughs> มีคนเอาทีวีมาตีกับผมด้วยอ่ะทุกคนเหมือนกับว่าจะไม่ใช่ทีวีเขาเรียกว่าอะไรนั้นคุณผู้ชมมันน่าจะเป็นจอมอนิเตอร์กันนั่นเองนะฮะแต่ว่าเป็นจอนูนนะคือแบบว่ามันเก่ามากๆเลยนะครับน้องๆพี่อยากรู้จังเลยทุกคนว่าถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเนี่ยมันจะมีความ private มากขนาดไหนนะฮะเหมือนกับว่ามันจะมีขายอยู่ด้วยนะครับน้องๆซึ่งเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับทุกคนจะมีราคาอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนั่นเองนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้กันทุกคนว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทำการซื้อเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวไปแล้วนะฮะเราจะได้อะไรกลับมากันบ้างนะฮะคือแบบยังไงมี เอ็กซ์ พี คูณสองหรือเปล่าถ้าเกิดมี เอ็กซ์ พี คูณสองแล้วเราทำการซื้อเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรากลับไปที่ world เดิมของเรากันเลยดีกว่านะฮะเราต้องฟาร์มเท่าไหร่ทุกคนอู้นี่ไงคุณทุกคนคูณสองของเรานะฮะจัดไปน้องชายโอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเข้าอยู่แล้วทุกคน <laughs> easy จ้าทุกคนโอ้โห ตอนนี้เราเปิด world ใหม่แล้วนะฮะน้องๆน้องๆคิดว่าถ้าเกิดเราทำการซื้อลูกบอลใหม่เราจะได้อะไรฮะทุกคนคือถ้าเกิดสมมติเราได้ Legendary เนี่ยมันคงเป็นอะไรที่ว้าวมากนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะฮะ game pass ก็ไม่มีนะฮะยา lucky ก็ไม่มีนะฮะแต่ผมอยากลองเสี่ยงดูอ่ะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะฮะ สาม เอ็ม เท่านั้นครับน้องๆโอเคถ้างั้นนะฮะภาวนาว่าเราน่าจะได้ Legendary หรือว่า Epic นั่นเองนะฮะ Epic สักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนไหนดูดิโอ้โห common ทุกคน โคตรปุ๊บเลยนะฮะอีกสักลูกนึงแล้วกันทุกคนโอ้โหไม่สิทุกคนผมคิดว่าผมต้องมีโชคนะฮะอย่างน้อยได้ epic ก็ยังดีโอ้ common อีกแล้วครับทุกคน no way ทำไมมันได้มาซ้ำสองขนาดนี้นะฮะอีกลูกนึงแล้วกันนะครับน้องๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอามาฟิวชั่นกันได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะแต่ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถเอามาฟิวชั่นกันได้นะครับทุกคนดูดิทุกคนรอบนี้ได้ epic หรือเปล่าโอ้โห common สามรอบเลยเหรอทุกคนอันนี้ถือว่า unlucky มากๆเลยนะทุกคนไม่มีความ lucky ภายในตัวเลยนั่นเองนะฮะผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่เราเนี่ยจะไปฟาร์มกันต่อนะฮะคือถ้าเกิดสมมติว่าเรายังสุ่มในรูปแบบนั้นเงินเราต้องหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โหไอ้คูณสองนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหลือเกินนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะครับพี่ขอเวลาฟาร์มแป๊บเดียวครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับน้องๆเราก็เก็บเงินจนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคือแบบว่ามันเยอะมากเลยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะฮะภารกิจของเราอันถัดไปนะฮะก็คือการที่เราจะปลดล็อกด่านนี้กันนั่นเองอุ้ยมีคนเตะบอลอยู่ด้วยทุกคนโอเคโอเคหนึ่งสองสามโบไปหนึ่งทีโอ้โห ถือว่าเป็น new high มากๆเลยนะครับน้องๆแต่ว่ารอบนี้ทุกคนผมคิดว่านะทุกคนเรามาทำการอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งกันดีกว่านะฮะคือตอนนี้นะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปกันต่อนะครับผมคิดว่ามันน่าจะไปไม่ได้แน่ๆเลยนะครับทุกคนทุกคนคิดว่าเราทำการอัปเกรดอะไรดีครับผมคิดว่านะทุกคนทำการอัปเกรดแรงละกันนะฮะแรงน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะฮะอ้อแล้วก็ speed ด้วยนะฮะหลายๆคนจะสงสัยนะฮะว่า speed เนี่ยคืออะไรนะฮะ speed เนี่ยทุกคนมันเป็นหลักการการวิ่งของเราอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับน้องๆคือถ้าเกิดเราทำการอัพปุ๊บเนี่ยจะทำให้เรานะฮะสามารถวิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนโอเคถ้างั้นนะฮะเราไปโวใหม่กันดีกว่านะฮะ <laughs> การพุ่งเรานี่โคตรสวยเลยนะฮะดูดิทุกคนว่ารอบนี้นะฮะมันจะเป็นยังไงนะฮะอุ้ย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรอทุกคนจะไปถึงหรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูตรงแล้วนะฮะเฮ้ยถึงอยู่โอ้โห new high score มากๆเลยนะฮะทุกคนแล้วก็อีกลูกนึงครับทุกคนลูกที่สองของเรานะฮะลูกนี้ถึงหรือเปล่าทุกคนถึงนะฮะโอ้โห แค่สองลูกนี่ก็เกือบหนึ่งล้านดอลลาร์แล้วนะครับน้องๆโอเคลูกที่สามนี่ถึงหนึ่งล้านดอลลาร์อย่างแน่นอนแต่ผมลืมดูไปทุกคนว่าโวใหม่เราเนี่ยเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะถึงจะสุ่มได้นะครับรอบนี้ดูเหมือนกับว่าจะต้องใช้ประมาณห้าล้านเลยนั่นเองนะครับน้องๆซึ่งถือว่าเป็นที่เยอะมากๆเลยนะฮะส่วนด้านบนนะครับมีทั้งหมดสามฟองด้วยกันนะฮะแสดงว่าเราเนี่ยสามารถไปได้อีกสามโวเลยนั่นเองนะครับและเนี่ยนะครับทุกคน เซิร์ฟเวอร์กำลังอัปเดตพอดีเลยนะฮะและเนี่ยนะทุกคนคือ Go ฟุตบอลกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกริ่งไปช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะฮะน้องสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน
Look.
โอกาสหน้าเจอใหม่ ครับผมสวัสดี
Hey, why do I know that my time coming up?
ค รับบ๊าย บาย
Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young, lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.